โลกของข้ามีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ประตูบานเลื่อนใสๆบานนี้ แสงไฟสว่างจ้าในยามค่ำคืน และไอเย็นที่เล็ดลอดออกมาในตอนกลางวัน คือสิ่งที่บอกว่าข้ายังอยู่ที่เดิม ที่ที่ท่านเคยบอกให้ข้ารอ ข้าจำไม่ได้แล้วว่ามันนานแค่ไหน ฤดูฝนที่เปียกปอน ฤดูร้อนที่ร้อนระอุ ฤดูหนาวที่ข้าต้องขดตัวจนแทบเป็นก้อนกลม มันผ่านไปกี่ครั้งแล้วนะ ข้าไม่เคยนับ ข้ารู้แค่เพียงว่า ข้าต้องรอ กิจวัตรของข้าเรียบง่าย ในตอนเช้า ข้าจะหลบแดดดูใต้เงาของป้ายร้าน มองดูผู้คนเรียบร้อนไปทำงาน บางคนก็ยิ้มให้ บางคนก็ทำท่ารังเกียจ พอตกบ่าย ลุงชัย วินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอย จะโยนลูกชิ้นปิ้งที่เหลือให้ข้าไม้หนึ่งเสมอ ข้าจะกินอย่างช้าๆ ค่อยๆละเลียดรสชาติ เพราะข้าไม่รู้ว่า มื้อต่อไปคือเมื่อไหร่ และเมื่อตะวันลับขอบฟ้า ความหวังของข้าจะสว่างไสวที่สุด เพราะมันเป็นเวลาที่ท่านเคยจากไป และข้าเชื่อว่าท่านจะกลับมาในเวลาเดิม ข้าจำเสียงของท่านได้ เสียงที่แหบพร่าแต่อ่อนโยน รออยู่นี่นะลักกี้ เดี๋ยวแม่กลับมารับ ท่านลูบหัวข้าเบาๆ วางชามน้ำเล็กๆไว้ให้ แล้วก็ขับรถคันนั้นจากไป รถเก๋งคันเก่าๆสีบรอนซ์ที่มีรอยบุบตรงประตูหลังข้างซ้าย ข้าจำได้ทุกรายละเอียด และข้าก็เฝ้ามองรถทุกคันที่ขับผ่าน โดยหวังว่าสักคันจะเป็นรถของท่าน ยังไม่ใช่อยู่ดี ไม่เป็นไร ข้าจะรอต่อไป ข้าเป็นหมาที่ดี ข้าจะรอ
ฟ้า เติมของหน้าเชลฟ์ด้วย อย่ามัวแต่เหม่อลูกค้าเข้าร้านตลอดนะ
ค่ะพี่ต้อม ขอโทษค่ะ
ฟ้าคือชื่อของเธอ มนุษย์คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานในกะกลางคืน ข้าเห็นเธอตั้งแต่วันแรก เธอแตกต่างจากคนอื่นๆ ดวงตาของเธอ เวลาที่มองมาที่ข้า มันไม่ได้มีแค่ความสงสาร แต่มันมีความเข้าใจบางอย่าง คืนแรกที่เธอทำงาน เธอไม่ได้เข้ามาหาข้าทันที เธอเพียงแค่แอบมองข้าจากหลังเคาน์เตอร์ สังเกตการณ์เหมือนกำลังชั่งใจอะไรบางอย่าง คืนที่สอง เธอเดินออกมาทิ้งขยะ แล้วแกล้งทำเศษขนมปังตกไว้ใกล้ๆข้า ก่อนจะรีบเดินกลับเข้าร้านไป ข้าค่อยๆเดินไปดม แล้วกินมันอย่างเงียบๆ คืนที่สาม เธอถึงกล้าที่จะออกมาหาข้าจริงๆ พร้อมกับไส้กรอกอุ่นๆที่ขายไม่ออก
นี่กินซะนะ อย่าบอกพี่ต้อมล่ะ พี่เขาดุ
ข้าค่อยๆรับมันมากินอย่างเงียบๆ ไม่ได้ตะกละตะกลาเหมือนหมาจรจัดตัวอื่นๆ ข้าแค่กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อรอ ฟ้ามักจะออกมานั่งคุยกับข้าในช่วงที่ร้านว่าง
นี่ ทำไมแกถึงมานอนอยู่ตรงนี้ทุกวันเลยล่ะ ไม่มีบ้านเหรอ ดูสิ ขนขาวๆของแกมอมแมมหมดละ ฉันชื่อฟ้านะ ส่วนแก ฉันจะเรียกแกว่าลัคกี้ก็แล้วกัน เพราะแกโชคดีที่ยังรอดมาได้ขนาดนี้
ข้ามีชื่อนั้นอยู่แล้ว ท่านเคยเรียกข้าด้วยชื่อนั้น การได้ยินชื่อนี้อีกครั้ง มันทำให้ความทรงจำของข้าชัดเจนขึ้น ข้ากระดิกหางเบาๆ เป็นการตอบรับ ฟ้าพยายามจะหาคำตอบว่าทำไมข้าถึงไม่ยอมไปไหน จนวันหนึ่ง เธอได้คุยกับลุงชัย วินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นที่จอดรถอยู่ไม่ไกลจากร้าน
ลุงชัยคะ พอจะรู้ไหมคะว่าหมาตัวนั้น เจ้าลักกี้ มันเป็นหมาของใคร
โอ้ย หนูฟ้าเอ้ย อย่าไปพูดถึงมันเลย น่าสงสาร ลุงเห็นมันมาตั้งแต่แรก 2-3 ปีได้แล้วมั้ง มีคุณยายแก่ๆคนหนึ่งขับรถเก๋งเก่าๆมาจอด แล้วก็เอามันลงมาวางไว้ บอกให้มันรอ แล้วก็ไม่เคยกลับมาอีกเลย สงสัยจะเอามาปล่อยนั่นแหละ
อะไรนะคะ โดนเอามาปล่อยเหรอ โธ่เอ้ย แล้วมันก็รอมาตลอดเลยเหรอคะ
ใช่ มันไม่เคยไปไหนไกลเลยนะ วันๆก็เอาแต่นั่งมองรถ ใครจะรับไปเลี้ยง มันก็ไม่ยอมไป ดื้อเงียบ แต่ก็ไม่เคยทำร้ายใครนะ น่าเอ็นดูมัน
คืนนั้น ฟ้าออกมาหาข้าด้วยดวงตาที่แดงก่ำ เธอกอดข้าแน่น
ลักกี้ แกไม่ต้องรอแล้วก็ได้นะ เขาไม่กลับมาแล้วล่ะ ไปอยู่กับฉันไหม บ้านฉันมีที่ว่างนะ
ข้าไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงร้องไห้ ข้าทำได้เพียงเลียน้ำตาบนแก้มของเธอเบาๆ ข้าไปกับเธอไม่ได้หรอก เพราะข้าต้องรอ ท่านต้องกลับมา ท่านสัญญาแล้ว ฟ้ายิ่งพยายาม เธอนำอาหารที่ดีกว่าเดิมมาให้ข้าทุกวัน เธอแอบเอาผ้าห่มเก่าๆมาปูให้ข้าในคืนที่อากาศหนาว เธอเคยพยายามจะอุ้มข้าขึ้นรถ แต่ข้าก็ดิ้นรนจนหลุดออกมาได้ ข้าไม่ได้เกลียดเธอ แต่ที่ตรงนี้คือที่เดียวในโลกที่ข้าจะอยู่
นี่ ผู้จัดการ หมาตัวนี้อีกแล้วนะ สกปรกก็สกปรก เดี๋ยวฉันจะโทรแจ้งเทศกิจมาจับไปให้หมดเลย
ครับ ครับเจ๊ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ นี่ยีฟ้า บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับมันมาก เห็นไหมว่าลูกค้าเขาไม่พอใจ
โถพี่ตั้ม มันน่าสงสารนะคะ ดูตามันสิ มันรอเจ้าของมันอยู่นะ
ฮ่า ฉันก็รู้ แต่เราจะทำอะไรได้ล่ะ มันไม่ยอมไปกับใครเลยนี่ ก็ปล่อยมันไปตามยถากรรมเถอะ
ฟ้าไม่เคยยอมแพ้ เธอถ่ายรูปของข้าไปโพสต์ลงในกลุ่มคนรักหมาเพื่อหาบ้านใหม่ให้ข้า มีคนใจดีติดต่อมามากมาย แต่พอพวกเขามาถึง ข้าก็ทำเพียงแค่มุดตัวหนีไปซ่อนหลังร้าน คืนนั้น พายุเข้ากรุงเทพ ฝนตกหนักอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ข้าหลบอยู่ใต้กันสาดเล็กๆของร้าน ตัวสั่นเทาด้วยความหนาวและความกลัว ทุกครั้งที่ฟ้าผ่า ข้าจะสะดุ้งสุดตัว ความทรงจำเก่าๆวาบเข้ามา ข้าเคยกลัวเสียงฟ้าร้อง และท่านจะกอดข้าไว้เสมอ
ลักกี้ เข้ามาในร้านก่อน เร็วเข้า
เธอพยายามจะดึงข้าเข้าไปในร้าน แต่ข้าก็ขืนตัวไว้ ข้าจะทิ้งที่ตรงนี้ไปไม่ได้ แม้เพียงชั่วคราวก็ตาม
ดื้อจริง ๆ เลย งั้นรออยู่นี่นะ
เธอวิ่งกลับเข้าไปในร้าน แล้วกลับออกมาพร้อมกับร่มคันใหญ่และผ้าขนหนูผืนหนา เธอไม่สนใจว่าตัวเองจะเปียกแค่ไหน เธอนั่งลงข้างๆข้ากางร่มให้ และเอาผ้าขนหนูมาเช็ดตัวให้ข้า
ไม่เป็นไรนะ ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนแกเอง เราจะรอไปด้วยกัน
คืนนั้นเป็นคืนที่หนาวที่สุด แต่หัวใจของข้ากลับอบอุ่นอย่างประหลาด ข้าซบหน้าลงบนตักของเธอ หลับตาลงท่ามกลางเสียงพายุ ข้ารู้สึกปลอดภัย หลังจากคืนที่พายุเข้า ความสัมพันธ์ของข้ากับฟ้าก็เปลี่ยนไป เธอกล้าที่จะดูแลข้าอย่างเปิดเผยมากขึ้น พี่ต้อมเองก็ดูเหมือนจะใจอ่อนลง เขาแกล้งทำเป็นไม่เห็นเวลาที่ฟ้าเอาอาหารมาให้ข้า แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะใจดีเหมือนกัน
ฮัลโหลเทศกิจใช่ไหมคะ ดิฉันจะร้องเรียนเรื่องสุนัขจรจัดค่ะ หน้าร้านสะดวกซื้อปากซอย ใช่ค่ะ สกปรกก็น่ารังเกียจ ไล่ก็ไม่ไป มาจับมันไปสักทีนะคะ
คำขู่ของเจ๊พรไม่ใช่แค่ลมปาก บ่ายวันนั้น รถกระบะสีเขียวของเทศกิจก็แล่นมาจอดที่หน้าร้าน ชายในเครื่องแบบสองคนลงมาจากรถ พร้อมกับบ่วงคล้องคออันน่ากลัว ข้าตัวแข็งทื่อด้วยความกลัว เตรียมพร้อมที่จะวิ่งหนี แต่ฟ้าเธอกลับวิ่งออกมาจากร้าน แล้วยืนขวางหน้าระหว่างข้ากับพวกเขา
จะทำอะไรคะ อย่ามายุ่งกับลักกี้นะ
น้องครับ มีคนร้องเรียนมาว่ามีสุนัขจรจัดสร้างความเดือดร้อน เราก็ต้องมาทำตามหน้าที่ หลบไปครับ
ไม่หลบ เขาไม่เคยทำร้ายใคร เขาเป็นหมาดี
เฮ้ย เฮ้ย มีอะไรกัน ใจเย็นๆก่อนพี่
ผู้จัดการล่ะครับ ช่วยบอกพนักงานของคุณให้หลีกทางด้วย ไม่งั้นจะโดนข้อหาขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่นะ
พี่ต้อมมองหน้าฟ้าที่น้ำตาคลอ แล้วมองมาที่ข้า
คือหมาตัวนี้ มันเป็นหมาของร้านผมเอง
อะไรนะคะ
อะไรนะครับ
ใช่ มันชื่อลักกี้ เป็นหมาของร้านผม ผมเลี้ยงมันไว้เฝ้าร้านตอนกลางคืน มันไม่ได้จรจัด
ข้าตะลึง ฟ้าก็เช่นกัน ลุงชัยที่เห็นเหตุการณ์ก็รีบวิ่งเข้ามาสมทบ
ใช่ใช่ ผมเป็นพยานได้ เจ้าลักกี้มันอยู่ที่นี่มานานแล้ว พี่ต้อมเขาก็ดูแลมันอย่างดี
แต่มีคนร้องเรียนมานะครับ
คนร้องเรียนก็คือเจ๊พรนะสิ แกไม่ชอบหมาอยู่คนเดียวทั้งซอย เอางี้ ผมรับรองว่าจะดูแลมันให้ดี ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครแน่นอนนะครับพี่ ถือว่าสงสารมันเถอะ
เจ้าหน้าที่มองหน้ากันก่อนจะถอนหายใจ
ก็ได้ครับ แต่ถ้ามีเรื่องอีก คราวหน้าเราไม่ฟังแล้วนะ
เมื่อรถของเทศกิจลับสายตาไป ฟ้าก็ทรุดตัวลงกอดข้าแล้วร้องไห้ออกมา พี่ต้อมถอนหายใจยาวก่อนจะยิ้มออกมาจางๆ
หาเรื่องใส่ตัวจนได้ เพราะแกคนเดียวเลยนะยายฟ้า
ขอบคุณนะคะพี่ต้อม ขอบคุณจริง
เออน่าแต่ต่อไปนี้แกต้องรับผิดชอบมันนะ อาบน้ำให้มันด้วย แล้วก็อย่าให้เจ๊พรเห็นตอนเอาข้าวให้มันล่ะ
วันนั้นข้าได้เรียนรู้คำว่าครอบครัวเป็นครั้งแรก ครอบครัวที่ไม่ได้เกิดจากสายเลือด แต่เกิดจากการปกป้องกันและกัน ข้าอาจจะยังรอท่านอยู่ แต่ตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าข้าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวอีกต่อไป หลายเดือนผ่านไป ชีวิตของข้าดีขึ้นมาก ข้ามีชามข้าวเป็นของตัวเอง มีเบาะนอนนุ่มๆที่ฟ้าเอามาให้ และที่สำคัญที่สุด ข้ามีคนที่รักข้า แต่ถึงอย่างนั้น ทุกเย็น ข้าก็ยังคงเผลอมองไปที่ถนน ด้วยความเคยชิน นั่นมัน รถคันนั้น ข้าจำได้ รอยบุบตรงประตูหลัง หัวใจของข้าเต้นระรัว ข้าลุกขึ้นยืน หางที่ไม่ได้กระดิกมานานของข้าสั่นระริก ท่านกลับมาแล้ว ในที่สุด ข้าวิ่งไปที่รถ เตรียมพร้อมที่จะกระโจนเข้าสู่อ้อมกอดที่คุ้นเคย ฟ้าที่เห็นเหตุการณ์จากในร้าน ก็รีบวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจ แต่คนที่ลงมาจากรถ กลับไม่ใช่คุณยาย เขาเป็นชายหนุ่ม หน้าตาดูเศร้าหมอง เขามองมาที่ข้าด้วยความประหลาดใจ
ลักกี้ ใช่ลักกี้จริง ๆ ด้วย
เขารู้จักชื่อข้า แต่เขาไม่ใช่ท่าน ข้าหยุดชะงัก มองเข้าไปในรถ แต่ก็ว่างเปล่า ท่านไปไหน
ขอโทษนะคะ คุณรู้จักหมาตัวนี้หรอคะ
ครับผม ผมเป็นหลานของคุณยาย เจ้าของมัน ยายเพิ่งเสียไปเมื่ออาทิตย์ก่อน
เสียใจด้วยนะคะ
ก่อนเสีย ยายสั่งเสียไว้ว่า ให้ผมมาที่นี่ ยายบอกว่ายายทำผิดกับลักกี้ไว้มาก วันที่เอามันมาปล่อย จริงๆ แล้ว ยายกำลังจะย้ายไปอยู่บ้านพักคนชรา เขาไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไป ยายไม่มีทางเลือกจริงๆ แต่ยายก็ไม่เคยลืมมันเลย ยายบอกว่า ถ้าบุญพาวาสนาส่ง ขอให้มันยังรออยู่ และขอให้มีคนใจดีดูแลมัน
ชายหนุ่มนั่งลง ลูบหัวข้า น้ำตาของเขาไหลออกมา
ยายขอโทษนะลักกี้ เขารักแกมาก กลับบ้านกับฉันนะ ฉันจะดูแลแกเอง
ข้าสับสน โลกของข้าพังทลาย การรอคอยที่ยาวนาน สิ้นสุดลงด้วยความจริงที่เจ็บปวด ท่านไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว ข้ามองหน้าชายหนุ่ม แล้วหันไปมองฟ้า ที่ยืนร้องไห้อยู่เงียบๆ
ไปกับเขาเถอะนะลักกี้ ไปมีบ้านที่อบอุ่นนะ
ข้าเดินไปหาฟ้า เลียมือของเธอเบาๆเป็นการขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วข้าก็เดินกลับไปหาชายหนุ่ม แต่แทนที่จะขึ้นรถ ข้ากลับเดินไปนอนลงที่หน้าประตูร้านสะดวกซื้อที่เดิม
เป็นอะไรไปล่ะลักกี้
บางทีที่ตรงนี้อาจจะกลายเป็นบ้านของมันไปแล้วก็ได้ค่ะ
ชายหนุ่มเข้าใจในที่สุด เขานำเงินก้อนหนึ่งที่ยายของเขาทิ้งไว้ให้ มอบให้กับฟ้าและพี่ต้อม
ฝากดูแลมันแทนยายด้วยนะครับ นี่เป็นเงินสำหรับค่าอาหารและค่ารักษาพยาบาลของมัน จนกว่าจะถึงวันสุดท้ายของมัน
นับจากวันนั้นข้าก็ไม่ได้รอรถสีบรอนซ์อีกต่อไป แต่ข้ายังคงอยู่ที่เดิม เพราะที่นี่คือบ้านของข้า ที่นี่มีฟ้า มีพี่ต้อม มีลุงชัย มีลูกค้าใจดีที่แวะเวียนมาทักทาย การรอคอยของข้าอาจจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่ชีวิตใหม่ของข้าเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น บางครั้งคำสัญญาอาจไม่ได้ถูกรักษาไว้ด้วยการกลับมา แต่ถูกรักษาไว้ด้วยความทรงจำและความภักดีที่ไม่เคยจางหาย ลัคกี้อาจจะไม่เคยได้พบเจ้าของเก่าของมันอีกต่อไป แต่การรอคอยอันยาวนานของมัน ได้นำพามันไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น นั่นคือการค้นพบครอบครัวในที่ที่ไม่คาดคิด และการค้นพบบ้านในที่ที่มันเลือกเอง ที่เดิม ตลอดไป
เรื่องราวของลัคกี้ได้สอนให้เรารู้ว่า บ้านไม่ใช่สถานที่ แต่คือความรู้สึกปลอดภัยในอ้อมกอดของใครสักคน และความเมตตาเล็กๆ ที่เราหยิบยื่นให้ในวันนี้ อาจกลายเป็นโลกทั้งใบของชีวิตหนึ่งในวันหน้า ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันจนจบ หากเรื่องราวของเราสัมผัสหัวใจคุณ อย่าลืมกดติดตาม RuangLaoSubNamta เพื่อที่เราจะได้พบกันอีกในเรื่องราวครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ